เหล่าติ่งคู่จิ้นอิทธิฤทธิ์หรือพระเอกนางเอกดาวรุ่ง ก๊อต อิทธิพัทธ์ และริชชี่ อรเนตร ถึงกับกรี๊ดกันลั่นกับภาพเก็บตกของทั้งคู่เมื่อครั้งไปทะเลด้วยกัน งานนี้เคมีเข้ากันสุดๆ ย้อนกลับไปริชชี่เคยพูดถึงทริปเที่ยวทะเลครั้งนี้ ยอมรับว่าสนิทกันมากขึ้น แต่สถานะยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ที่เห็นไปทะเลด้วยกันก็ไปหลายคนไม่ใช่สองต่อสอง เมื่อถามว่าอนาคตมีสิทธิ์ลุ้นเป็นแฟนกันไหม ริชชี่ก็บอกว่า ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะตนยังไม่เคยคิดถึงขั้นนั้น อีกอย่างตนไม่ชอบคำว่าแฟนด้วย เพราะรู้สึกสักวันนึงมันจะจบ แล้วก็ผ่านไป เลยอยากเป็นเพื่อนดีกว่า ด้านก๊อตบอกตอนนี้สถานะเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ ถือว่าสนิทที่สุดอยู่แล้ว เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด ดีใจที่ทุกคนชอบและลุ้น ให้ทุกอย่างมันเป็นไปเรื่อยๆ ดีต่อกัน คอยช่วยเหลือคอยซัพพอร์ตกัน จะพัฒนาไปมากกว่านั้นไหม ก็ต้องรอดูกันต่อไป ไม่ได้วางแผนอะไร ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้กดดันอะไรว่าทุกอย่างมันต้องชัดเจน ก็สนิทกันแทบจะคุยกันทุกเรื่อง ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน แชร์ความคิดกัน ก็ให้มันไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิด ดีกว่า ชอบความเรื่อยๆ